แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชมอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะจากทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางค่ะตอนนี้เตรียมแผนจ่ายเงินอีกแล้วนะคะซึ่งกลุ่มนี้รับสูงสุดถึง 1,500 บาทค่ะในส่วนของการจ่ายเงินนะคะจะจ่ายในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 แต่ที่หลายคนสงสัยนะคะในเรื่องของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการรับเงินวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ที่จะมีการโอนเงินให้กลุ่มนี้ 1,500 บาทแล้วบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่องวันนี้ Esan Zap ก็ยังคงติดตามมาตรการการจ่ายเงินอย่างเนื่องนะคะคุณผู้ชมซึ่งกรมบัญชีกลางก็ได้เปิดเผยแผนการจ่ายเงินอีกแล้วค่ะสำหรับ 1 ตุลาคม 2564 เตรียมจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมกลุ่มนี้สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนมีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะว่าอย่างไรมีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามานะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3ถ้าหลายๆคนที่ใช้จ่ายเงินหมดแล้วจะได้รับอีก 1,500 บาทวันที่เท่าไหร่ซึ่งวันนี้ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะแล้วก็เปิดเผยให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนรับเงินรับสิทธิ์ 3,000 บาทในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 เข้าร่วมโครงการเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาพร้อมกับกำหนดกรอบการจ่ายเงินการใช้สิทธิ์แล้วก็การโอนเงิน 3,000 บาทตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคมโดยจะมีการแบ่งจ่ายออกเป็น 2 งวดนะคะคุณผู้ชมงวดที่ 1 จ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาด้วยวงเงิน 1,500 บาทส่วนงวดที่ 2 นะคะถ้าใครใช้จ่ายยังไม่หมดก็สามารถใช้ทบไปส่วนงวดที่ 2 ได้แต่ถ้าใครใช้จ่ายหมดแล้วนะคะงวดที่ 2 จะเริ่มโอนให้อีกครั้งก็คือวันที่ 1 ตุลาคม 2564 จำนวนที่โอนก็คือ 1,500 บาทในส่วนของการใช้เงินนะคะคุณผู้ชมไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะแต่ว่าสามารถใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการกับร้านค้าที่เข้าร่วมร้านค้ากับโครงการคนละครึ่งค่ะโดยการใช้จ่ายวันละ 150 บาทนะคะฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงคนที่ยังใช้จ่ายไม่หมดก็สามารถทบมาใช้จ่ายถัดไปได้นะคะคุณผู้ชมส่วนคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มกำลังซื้อในส่วนของวันที่ 1 ตุลาคมนะคะก็จะได้รับการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลัง 200 บาทค่ะแล้วก็ในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ด้วยเช่นกันก็จะได้รับเงินในส่วนของ วงเงินรูดซื้อสินค้า 200 ถึง 300 บาท ซึ่งหมายความว่าท่านที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ 400 ถึง 500 บาทนั่นเองค่ะ ยังคงโอนต่อเนื่องนะคะ ในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ในส่วนของกลุ่มนี้รับเงินอีก 1,500 บาท โอนตรงจากทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางค่ะ โอนเข้าในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ในส่วนของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชน ก็ยังคงจะได้รับสิทธิ์การโอนเงินในโครงการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนเดิมนะคะ จนถึงเดือนธันวาคม 2564 ก็คือเดือนละ 200 บาทนั่นเองค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ